ด้านสมชายประธานกรรมาธิการเผยข้อสงสัย เปิดคลิปคนบนเรือ สิบสาม นาทีซดไปแล้ว หนึ่ง ขวด อีกฝั่งหนึ่งค่ะทางด้านท่านสวเลยค่ะท่านสมชายแสวงการท่านออกมามาพูดเรื่องนี้ค่ะ
อืมครับ อา อืม
นานๆจะเห็นออกมาพูดสักทีนะคะ ในฐานะท่านเป็นประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภค
อืม ครับ
วุฒิสภาค่ะ ท่านพูดถึงเรื่องนี้ใน Facebook ค่ะ
เออ
พูดยาวเลย บอกว่าตรรกะย้อนแย้งตรวจไม่พบแอลกอฮอล์จริงหรือ สิบสาม
อืม
นาที ก็ซดไปแล้วขวดหนึ่งไงหมดขวดเลย
เออ ครับ
แล้วทั้งหมดนะกี่ขวดแน่ช่วยกันตรวจดูอีกครั้งครับ เพราะหลักฐานจากคลิปดูแล้วแหมขัดตาขัดใจจริงๆว่าไม่พบแอลกอฮอล์ทั้ง ห้า คน ตรวจไม่เจอเลยสักคนเป็นไปได้เหรอ เพราะว่าที่ตรวจกันหลังเกิดเหตุ
อืมครับ
สอง วันใช่ไหมล่ะ ถึงไม่เจออะไรเลยค่ะ แต่ภาพมันฟ้องว่าระหว่างรอเติมน้ำมันแค่ สิบสามนาที
เออ
ห้า คนนี้ดื่มแชมเปญไป หนึ่ง ขวดหมดเลยค่ะคงไม่ต้องคาดเดานะคะว่าไปลงเรือกันตั้งหลายชั่วโมง
อื มครับ เออ
มันจะกี่ขวด เพราะว่า สิบสาม นาทีเท่ากับ
เออครับ
หนึ่ง ขวดและ แต่ก็ไม่อยากจะไปพูดอะไรมากค่ะ ตั้งข้อสังเกตไว้
อา
นักสืบโซเชียลค่ะ ไม่ได้หลับในนอนมาเดือนกว่าๆ และยังสืบต่อค่ะ ก็เลยสงสัยกันว่าถ้าดื่มหนักมากเนี่ยมันกี่ขวดนะ
อืม
แล้วถ้าเกิดมากกว่า หก ขวด แล้วขวดมันไปไหน
อืมหายไปไหนล่ะ เออครับ
เออทำไมตรวจไม่เจอเรือเรือนี่ก็ไม่มีผ้าใบคลุมมาพูดทีก็เอามาคลุมกันทีนะคะ
เออ
ก็เลยคิดว่าหรือหลักฐานมันหายไปหมดแล้ว
อืม
คนก็หายไปเกินกว่า
ครับ
สอง วัน ตรวจก็ไม่เจอแอลกอฮอล์เลยขวดก็หายไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่สงสัยเป็นคนที่ไม่ได้มีส่วนได้เสียแล้วค่ะ
เออ เออครับ นะ เออ
เพราะว่าจำเลยโจทก์อะไรต่างๆเขาคุยกันเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า
เออครับ อื มครับ
อันนี้ก็ไม่ทราบเราตั้งข้อสงสัยแบบนี้ค่ะ
นะเออคะ ประเด็นที่ท่านประธานสวสมชาย ตั้งข้อสงสัยคนทั้งประเทศไทย ตั้งข้อสงสัยหมดเช่นเดียวกันล่ะครับ
อืม
สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ โอ้ย แอลกอฮอล์หายไปหมดแล้ว
ก็
ทำไมถึงไม่มาพบตอนแรกล่ะ เจตนาชัดๆเออครับ
ไม่มาพบนี่ ถ้าเป็นเมืองนอกเขาเป็นอเมริกาเขาไปลากถึงบ้านเลยค่ะไม่รอให้สมัครใจมานะคะ
อืมครับ ถูกต้องครับนี่นะอาครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง